เฮ้ยเจอ secret เจอตัว secret นะคะทุกคนอุ้ย เฮ้ยไหนขอดูหน่อยมันคือตัวอะไรครับ
ลาบูบูค่ะทุกคนบูบูเซเว่น
ฮะ ลาบูบู ลาบูบูเซเว่นขอดูหน่อยไหนไหนตัว secret อันไหนตัว secret
นี่
ไหน เฮ้ยทุกคนนี่
ลาบูบูอุ้ยมันมีแผลด้วย
เราเจอน้องลาบูบูขอดูของขอดูตัวนี้หน่อย นี่
กี่บาท
เราเจอลาบูบูตัว
ห้าม
secret อะเฮ้ยปกติเคยเห็นสีเนี้ยบ่อยแต่อันเนี้ยไม่ค่อยเห็นเนาะ
secret เลย
secret ใช่ไหม
อุ้ยตาฟ้าด้วย
เอ้ยเออตาฟ้าด้วยเพิ่งเห็นเออจริง
อันนี้ตาสีเหลืองมันจะไม่ธรรมดา
เออตาสีฟ้าลาบูบูตัว secret ทุกคน อ่ะไปนี่วันนี้นะดีไซน์เขาจะผสมน้ำสูตรใหม่อีกแล้วนะน้ำเซเว่นได้ยังเนี่ยตรงไปเนี่ยข้างหน้า
เราเอา
ข้างล่างสูตรหนึ่งขวด ดูงบด้วยนะว่ากี่บาทแล้วผสมน้ำงบไม่เกินห้าสิบบาท
น้อยจัง เราเอาน้ำโออิชิ
สิบบาท น้ำแข็งอีกแปดบาท
อันนี้ก็สิบบาทยี่สิบแล้ว
ยี่สิบละ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเหลืองบอีกยี่สิบสองเมื่อกี้อะไรนะ จะเอาน้ำพวกนี้ใช่ไหม อืมถ้าจะเอาไปใส่กับซ่าอันนี้ไหม
ส้มไหม
เอาน้ำนี้ไหม
ไม่เอาผลไม้
ฮะ
ส้มงั้น
เอาไปใส่กับโซดา นมไหมนมชมพู นมสตรอเบอรี่ <laughs> เอาไปใส่กับน้ำแดงน้ำแดงเขาบอกอร่อยนะนมสตรอเบอรี่ลองไหม
เอาน้ำแดงไหม
นมสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำแดงไม่ต้องเอาโซดา ลองไหมลองไหม อ่าตอนนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยนใจทำ
อยู่นี่อยู่นี่
ทำอะไรทำอะไรเออถ้าจะเอาเมลอนก็ได้นะเราก็ไปผสมกับน้ำเขียว แต่ถ้าเราจะเอาชมพูเราก็ไปผสมกับน้ำแดงก็ไม่รู้ก็ต้องลองไงก็สูตรใหม่ไง
เข้าแบบไหน มันจะเข้าเหรอ
ก็สูตรใหม่ไงเราก็ต้องลองไงสูตรใหม่ที่ยังไม่เคยกิน
ลองไหม
เอาไหมแล้วแต่อาตัดสินใจก่อนว่าจะเอาสีอะไรตอนเนี้ย
ระวังระวังท้องเสียนะ
ดีไซน์ได้ครบหรือยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วนะโอเคนี่นะคะทุกคนเรามาซื้อของไปผสมน้ำกันตรงนี้ได้ครบแล้วไปเดี๋ยวเราไปผสมกันเลยโอเคผสมกันเลยโอ้โห
แกะไม่ได้ค่ะน้องๆไหน
อ่ะช่วยกันช่วยกันนี่มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะเรามาดูก่อนทีละอย่าง
ลองใส่ อุ้ยเมลอนอีเมลอน
ขอดูก่อนอย่างแรกคือ
เมลอน
นมเมลอนแล้วก็อันนี้
เมลอนสิ
bubble ไว้ข้างบน <laughs> สไปซ์นะ
มันทำไม่ได้อะ
ใช่แล้วก็น้ำแข
แกะยังไงก่อนคะ
็งอ่ะมาแม่แกะให้
โจลี่แบร์
ไหนดูดิ อ้าวมีข้างบนสองเลยเหรอ
ใช่แล้ว
นมรสเมลอนแบบนี้อ่ะใส่กันเลย
โอ้แบมอุ้ย
หอมไหมหอมโอ้ ยพุ่งพุ่งพอแล้วพอก่อนพอก่อนพอก่อน
อุ้ยน้องเยี่ยแตก น้องเยี่ยแตก
พอก่อนหมดยังหมดยังพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ค่ะน้องๆ โอ้ยมิ้น พอ
ใส่อีกใส่อีก
ฮะพอแล้วแม่
โอเค
ใส่ข้างบน
อาเทเลย
แกะหลอดนะครับน้องๆ
ค่อยๆเออเอียงเอียงอย่างนั้นแหละ โอ้โหเยโอเย
กัมมี่แบร์เหรอ นั่นไง
เอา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 นี่ใส่ข้างบนอีกนิดนึงนมนม สีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สีมันไม่สดแต่ว่าเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน
พอ หอมมันเนี่ยอยากกิน
อ่ะ อ่ะต่อไปเจลลี่แบร์
โอ้ยมันเป็นก้อนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพอใส่อันนี้ครบแล้วก็เทสไปซ์ลงไปแล้วให้มันแบบว่าเต็มเต็มแก้วเลยนะใช่ท่วมท่วม
อุ้ยท่วมท่วมสีสันมากเลยอุ้ยน่ารักพอแล้วพอแล้วมิ้น
ว้าวน่ากินใส่หมดเลยใส่หมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
ใช่ จะไปอีกนิดนึง
ทั่วเลยนะ พอแล้ว
เออพอแล้ว
ล้น
โอเค นี่เฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิใจเย็นหลอดไม่กี่หลอดหลอดไม่กี่หลอด
อย่าแย่งกันกิน
หลอดเดียว
หนึ่งหลอด
อ้าวหลอดมีหลอดเดียวใครจะได้ชิมคนแรก
ซาร่า
อ่าซาร่าชิมคนแรกเพื่อนบอก
ทำไมเป็นฟองอ่ะ
เออเหมือนเหมือนอันนั้นเลยอะเป็นคราบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหน เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ
เฮ้ย
ท้องเสียแน่ เขาไม่ได้กิน
<laughs> ชิมก่อนชิมก่อนไม่มัน มันอะไรไม่รู้อ่ะลองชิมก่อนลองชิมก่อน เป็นไง อ่ะเพื่อนชิมเพื่อนชิมเพื่อนชิมอ่ะมิ้นชิมมิ้นชิมมิ้นชิมเรียงตามลำดับคนก็ได้นะคนก่อน เป็นไง
อร่อยนะ
เฮ้ยมิ้นกินผมทำไมอ่ะ
เอ้ย
เออ
นมมามีคนชิมนมอย่างเดียวหรือยัง
อร่อยอ่ะ
หอมไหมนมมาหอมไหม
หอม
เนื้ออร่อย
อร่อย
น่าเห็นไหมล่ะ
หอมนมเมลอน
อุ้ยเยลลี่แข็งเลย
โอ๊ยเบะ
<laughs> หอมไหม อร่อยไหมดีไซน์ ไหนแม่ขอดมนมหน่อยหอมไหม
แข็งอ่ะ
นี่
แต่ถ้ากินสไปซ์เฉยๆมันจะอร่อย
อืม
มันดูน่า
กว่า
นม
ท้องเสีย
นมกลิ่นเมลอนหอมนะ แต่ว่า
แบมบอกว่า
มิ้นทำได้ไงโอ๊ะ
<laughs> มันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เนาะ
แบมบอกว่าเหมือนบูดเลย
เออมันเป็นฟองไง ใครท้องเสียแม่ไม่รู้ด้วยเด้อสรุปว่าอาเต็มสิบให้ให้กี่คะแนนเมนูนี้เต็มสิบ
เจ็ดแปด
หก
ดีไซน์ให้เจ็ดมิ้นท์อะ
เก้า เก้า
เก้า
แบมอ่ะ
หกไม่ชอบนมเมลอน
หก ไม่
ห้า
ถ้ากินสไปซ์เฉยๆอร่อยมาก
ไม่ชอบเมลอนเหรอทำไมได้ห้าไม่ชอบอะไร
ห้า สี
ฮะ
แบมไม่ชอบสี
สีเออ
ไม่ชอบสีไม่ชอบที่เป็นฟองๆใช่ไหมมันดูเหมือนจะกินแล้วตุย
ทำไมมิ้นให้เยอะจัง
โอเคอ่ะนี่นะทุกคนใครอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ลองผสมกินกันได้นะ
อุ้ยมันตกข้างล่างหมดเลยอ่ะ
ก็แล้วแต่เนาะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย